อาจมีข่าวใหญ่ก่อนถึง 22 พฤศจิกายน สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวน้องชมพู่กันต่อนะคะ ขออนุญาตนำบทความจากเพจ Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญ มาอ่านให้เพื่อนๆพี่ๆแฟนคลับ FC ได้รับฟังรับชมกันนะคะ อาจมีข่าวใหญ่ก่อนถึง 22 พฤศจิกายน ตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคม มีข่าวดีของลุงป้าเสมอมา สำนวนอ่อนได้ผ่านถึงศาล เดิมทีสำนวนนี้อัยการไม่ให้ผ่าน ต่อมาท่านแนะนำวิธีให้พนักงานสอบสวนเขียนลงไป ให้ลุงฆ่าคนตายโดยเจตนา กับให้ป้าเป็นผู้ต้องการร่วม ทั้งสองเรื่องตำรวจพยายามทำมา 15 เดือนก็ไม่สำเร็จ จริงอยู่ที่อัยการแนะนำการเขียนสำนวนได้ดี แต่อัยการไม่ได้เก่งกว่าตำรวจในการหาหลักฐาน เพราะไม่ใช่หน้าที่ ดังนั้นจึงเป็นแค่แนะนำสำนวนที่อ่อนอยู่แล้วก็คงเหมือนเดิม เพียงแต่ทำให้มีค่าเพียงพอยื่นต่อศาลได้ ถือว่าผ่านงานพ้นตัว ยังเหลือเวลาอีก 65 วัน ก่อนถึงศาล นัดลุงป้าวันที่ 22 พฤศจิกายน มีเวลาเพียงพอที่อาจจะมีข่าวใหญ่ๆ เกิดขึ้นหลายเรื่อง ซึ่งเป็นผลดีต่อลุง เชื่อว่า FC ลุง ต่างก็มุ่งหวังให้เกิดขึ้น ผมเองคิดไปเช่นนั้น แต่คงเขียนตรงไม่ได้ เช่น 1. คนเก่าไป 2. คนใหม่มา 3. คนค้าสิ่งผิดกฎหมาย 4. คนไม่ดีตัวจริงที่ทำให้เด็กเสียชีวิต พร้อมคนร่วมมือถูกจับ 5. ลุงป้าบริสุทธิ์เช่นเดิม ขณะนี้ลุงพลป้าแตนเจริญล่วงหน้าไปไกล กลายเป็นเจ้าของบริษัท TP Skin จากบุญความดีที่ควรได้รับ ต่อจากวันนี้ไป จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา อาจมีข่าวใหญ่ 5 ข้อนั้นก็ได้ สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ บทความของคุณวีระหลงสมบุญด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็มีประชาชนในโลกออนไลน์ ได้เข้ามาให้กำลังใจลุงพลป้าแตนกันมากมายเลยค่ะ โดยมีข้อความดังนี้นะคะ ขอให้หลุดพ้นสักทีเถอะ อยู่ดีมีสุข ร่ำรวย ขอให้ลุงป้า เป็นคนเดิมๆ ทำตัวน่ารักน่ารัก FC ก็ดีใจค่ะ อยากให้วันความจริงมาถึงเร็วๆจังเลยค่ะ อ่านแล้วสบายใจ ลุ้นทุกวันให้ครอบครัววิภา พ้นมลทิน ให้ผู้ร้ายตัวจริงรับกรรมที่ทำไว้เสียทีเถอะค่ะ ขอบคุณอาจารย์วีระมากๆค่ะ เชื่อเสมอ ทำดี บุญรักษา เทวดา พ่อปู่ปูริจิตคุ้มครอง ลูกหลานของท่านแน่นอน เรายังเชื่อเสมอว่า ลุงป้าไม่ได้ทำน้อง กฎแห่งกรรม มันยุติธรรมเสมอ ขอให้คนที่ทำน้อง และทุกคนที่มีส่วนรู้เห็น ได้รับผลกรรมในเร็ววัน สาธุค่ะ ขอให้เป็นจริงเถอะค่ะ ครอบครัวลุงป้าจะได้หมดปัญหาวุ่นวายใจเสียที และชาวบ้านกกอกก็จะได้อยู่อย่างมีความสุขไปกับลุงป้า และก็พวกเราทุกคนที่เป็นห่วงลุงป้าด้วย จริงไหมคะ
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ